มองเห็นอานม้าของขุนสา ก็นึกถึงว่าความยิ่งใหญ่บางอย่างเนี่ยมันก็เป็นบางช่วงบางการบางเวลา แต่พอถึงเวลาจริงๆก็กลายเป็นสิ่งที่เป็นร่องรอยของอดีตทั้งหมด แต่ก็เห็นเชือกสองปมหนึ่งปมที่มัดด้านนี้อีกหนึ่งปมที่ดึงกันอยู่คนละข้างกำลังนึกถึงว่าการมีเรื่องบาดหมางหรือขัดแย้งกับใครสักคนหนึ่งเนี่ยมันเหมือนกับคนสองคนผูกปมกัน การที่เราจะให้เขาแก้ปมในฝั่งของเขาเนี่ยยากนะ ถ้าเขาคิดจะผูกปมต่อไป แต่ถ้าฝั่งเราเนี่ยเราคิดจะแก้ปมคือเราไม่อยากผูกปมในการดึงกันไปดึงกันมาทะเลาะกันอีกแล้ว มันก็คงเป็นการแก้ปมได้ที่เราแต่ในส่วนของเขาเนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่าเราชวนให้เขาเลิกเล่นเลิกทะเลาะเลิกเบาะแว้งเลิกที่จะดึงปมเพื่อที่จะเกิดการตึงเครียดต่อกันเนี่ยบางทีเราไม่สามารถแก้ที่เขาได้แต่การแผ่เมตตาในแต่ละวันที่เราแผ่เมตตาสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายหรือเราขออโหสิกรรมอะไรต่างๆก็เพื่อให้ใจของเราเนี่ยมันนุ่มนวลขึ้นเกิดความละมุนละม่อมมากขึ้นเราจะได้แก้ปมฝั่งเรา เราคงทำได้แค่แก้ปมฝั่งเราส่วนอีกฝั่งเขาจะแก้หรือไม่แก้มันก็คงเป็นเรื่องยากนะวันนี้มองเห็นอานม้านะที่บ้านขุนสาก็ทำให้นึกถึงว่าการที่คนเราทะเลาะกันถ้าหากจะแก้ปมที่เขาไม่ได้เราแก้ที่เราดีกว่าแก้ที่เราจบที่เราก็น่าจะเบาที่สุดก็ขอเป็นข้อคิดกำลังใจกับใครๆที่รู้สึกว่ามีเรื่องตึงเครียดกับใครอย่าผูกปมกันต่อไปถ้าแก้ที่เขาไม่ได้ก็แก้ที่เราก็น่าจะดีขอเจริญพรกับการแก้ปมชีวิต